สวัสดีค่ะ
วันนี้เอมี่จะพาไปสวนสาธารณะ
มารับเขากลับจากโรงเรียนเนาะ แล้วเขาก็จะพาไปเที่ยว
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ <laughs> อันนี้คือไปรับเขากลับจากโรงเรียนทีนี้เขาก็ตามปกติก็ต้องซื้อบิยอสที่ร้านขนมปังตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นค่ะ แล้วนี่ก็จะพาเขาจะเดินไป เดินมาในสวนนะคะ สวนสาธารณะ <laughs> ไม่ใช่สวนสัตว์สาธารณะ สวนสาธารณะ เรามานั่งกินตรงนี้ กินตองหว่า
ช่วงนี้ก็สิ้นสุดฤดูฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะคะ ก็จะมีดอกไม้แปลกๆยังคงเหลือให้เราเห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกดอกอะไรไม่รู้ค่ะ แต่สวยมากๆเลย <laughs> สวยจริงๆค่ะนี่ แล้วก็แปลกด้วย สีก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ ในสวนนี้ก็จะมีมีดอกไม้แปลกๆหลายชนิดที่เราไม่รู้ชื่อ แต่เขาจะสวยมากค่ะ
พอถัดมาอีกนิดนึงเนาะ จากต้นนั้น มาต้นนี้ <laughs> ก็ต้นเขาดูนะคะ อู้ยเม็ดเต็มเม็ดเต็มต้นเลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไร ลูกเขาคล้ายแอปเปิลมากเลย แต่ก็ไม่รู้ลูกอะไรค่ะ เนี่ยเต็มต้นเลย เต็ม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 เลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่มันสวยมาก มองดูแล้วก็คือเขาสวยค่ะ สวยมากเลย อยู่ในสวนที่ Chateauneuf อะค่ะ สวยมาก ต้นไม้ต้นใหญ่ อู้สวย แล้วเราก็จะมีร้านขายดอกไม้ด้วยเนาะ ตรงนี้ร้านขายดอกไม้สีเขียวๆ อันนี้เป็นอเมรี ตรงนี้ก็เป็นอเมรีของหมู่บ้านเรา อเมรี Chateauneuf วันนี้ต้นไม้ใหญ่ อู้
ในหมู่บ้านของเรานะคะ Chateauneuf อะค่ะ จะมีต้นกล้วยด้วยในสวนสาธารณะนี้นะคะ มีเยอะด้วยนะคะ เขาปลูกไว้อยู่สองฟากเลยทางนู้นด้วยค่ะ ตรงข้างด้านสวนสาธารณะจะอยู่ตรงข้ามกับอาราเมรีนะคะ อาราเมรีที่ Chateauneuf ค่ะ ต้นกล้วยเยอะมาก ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ต้นกล้วยเขาก็จะเขียวขจีแบบนี้ แล้วก็จะมีหน่อเห็นไหมคะ หน่อเขาก็จะออกมาเยอะเลย เดี๋ยวพอหมดฤดูร้อนนะคะ ช่วงเข้าฤดูหนาวเขาก็เฉาเฉาเฉา คือใบเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลจะเหี่ยวๆ แต่เขาไม่ตายหรอกค่ะ พอฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะเริ่มผลิสีเขียวออกมาอีก เหมือนเดิม เหมือนกันเป็นอย่างเงี้ยประจำ หมุนเวียนไปทุกปีอะค่ะ
ตรงนี้มันก็จะมีเครื่องเล่นเด็กเนาะ สมัยก่อนเอมี่เขาก็จะมาเล่นตรงนี้แหละค่ะ ตอนเล็กๆอะค่ะ แต่ตอนนี้แม่ไม่แล้วโตแล้ว <laughs> เขาก็เลยไม่ได้เล่นแล้ว อุ้ยดอกอะไรตรงนู้นน่ะสวยจังเลยมี่ อันนั้นต้นเชอรี่นะต้นใหญ่ๆ เราเคยมาเก็บกินเนาะ ต้นเชอรี่ตรงนี้เนาะ เออมาเล่นกันตรงนี้แหละค่ะ อุ้ยมันสวยมากเลย อันนี้ก็ต้นสน อันนี้อันนี้ต้นคริสต์มาสเนาะ เดี๋ยวดูนะ มันมีเม็ดด้วยอ่ะ มีดอกหรืออะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกดอกเปล่าวะ เนี่ยสวยเชียวนี่ก็คือต้นแท้เนาะ ของจริง ต้น คริสต์มาสหยังล่ะ อุ้ยนี่มันต้นอะไร อันนี้ต้นเชอรี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นเนี้ย ต้นอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยมี่ ใช่ชาเต็นปะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง ใช่ปะ โอ้โห สวยมากเลย ใช่ชาเต็นใช่ไหม อันนี้เขาต้นต้นชาเต็นก็คือต้นเกาลัดเนาะ
มันมี
มันจะมีหนาม <laughs>
มันมีชัดเจน
มันจะมีชาเต็นอยู่ข้างใน มันจะมี เออ ต้นชาเต็นจริงๆด้วยนี่ เออ สวยเนาะ ในลูกเขาจะเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ทุบออกข้างในมันจะเป็นเม็ดเนาะ เดี๋ยวพอเขาแก่มาเขาก็จะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เหี่ยวแล้วก็หล่นอะไรประมาณนี้แหละ จะพามาดูต้นนี้ เขาจะสีแดงเม็ดๆทั้งต้นเลยนะ ต้นอะไรไม่รู้ มิมชื่ออะไรเนี่ยมิ เนี่ย อุ้ยอะต่อ เนี่ย ดูดอกเขาสิ อุ้ยนี่ ดอกทั้งแดงทั้งต้นเลยเนี่ย แดงแดงแดงดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวยที่สุดเลย นี่ไงสวนสาธารณะ เนี่ยทั้งต้นเลย อู้ แดงไปหมดเลย แดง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  สีแดงแรงฤทธิ์จริงๆ เนี่ยค่ะ ดูดอก เม็ดเขาอะ เม็ดเขาก็เหมือนดอก สวยจัง มีต้นเชอรี่เยอะเลย หลายต้นเลย แต่ก่อนเราก็มาเก็บเชอรี่กินเนี่ยค่ะ เขาให้กินได้ <laughs> แล้วก็ แล้วก็มาขยบ ปีนเอา กระโดดกระโดดเก็บเอา ใช่ไหมคะคุณมี่ โอ้ ตรงนั้นก็ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านพักคนชรา แล้วก็นู่นทางฝั่งทางนู้นก็จะมี ฝั่งทางนู้นก็จะมีหมู่บ้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ หมู่บ้านที่เราอยู่ Chateauneuf เป็นหมู่บ้านเก่าเนาะ เป็นหมู่บ้านเก่า มีตำนานอยู่นะ แล้วก็จะเป็นมีอนุสาวรีย์ เอ่อทหาร เอ่อคนที่ในหมู่บ้านที่เขาไปเสียชีวิตเขาไปรบนะคะตรงนั้นนะคะ น้องมี่เนาะ ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ อนุสาวรีย์เขียนชื่อไว้ว่า เอ่อมีผู้เสียชีวิต คนในหมู่บ้านนี้ที่เสียชีวิตในสงครามอะค่ะ ว้า merci merci ตัวสิ ไปกลับบ้าน พาชมสวนสาธารณะสาธารณะเรียบร้อยแล้ว คุณเอมี่หิวน้ำไปทาน ไปดื่มน้ำกัน เชียร์สู้ วีดวีด โอ้มายัง
เออเพชร
โอ้โห ดูหน้าสินะโอ้โหว่า
อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเอมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ